ด่วนด่วนจุดแล้วเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งฝ่าวเบิงฝ่าวหา lottery กันเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสู่ผู้สุคนต้อนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้าเข้ามาพ้อกับแอดมินอีกเช่นเคยเนาะจ้าคนเดิมคนเก่านะพี่น้องในค่ำคืน วันเสาร์ที่สามสิบพฤศจิกายนเนาะจ้าก็มาถึงโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้องแอดมินก็ได้ไปรวบรวมแนวทางการเสี่ยงโชคตัวเลขเด็ดตัวเลขดังแนวทางดีๆแนวทางคนดังเอามาแบ่งปันให้พี่น้องที่เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะ สำหรับชุดนี้เนาะจ้ะก็จะเป็นแนวทางของแอดใบเขียวต่อด้วยแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องตกท้ายด้วยเลขธูปปู่แม่น้ำหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเนาะจ้าแอดมินก็ขอกำลังแรงใจจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะจ้าด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้าพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆกันเนาะจ้าส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแรงใจในการทำคลิปต่อไปด้วยการกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินจากพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยพี่น้องเริ่มต้นกันที่แนวทางของแอดใบเขียวกันก่อนเลยจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดซึ่งก็เป็นแนวทางสามตัวบนเนาะจ้ะให้มาเม็ดเดียวพี่น้องนั่นก็คือ เจ็ดศูนย์เก้าจ้ะล่างให้ไปที่หกแปดเด้อพี่น้องเด้อบนเจ็ดศูนย์เก้าล่างหกแปดแนวทางแอดใบเขียวมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดนะจ๊ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดใบเขียวเช่นเดียวกันนะจ๊ะเป็นคำนวณสูตรใหม่นะจ๊ะรัฐบาลไทยหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดให้มาสองโตสี่หางพี่น้องนั่นก็คือสองแปด ห้าเก้า เจ็ดเก้าและแปดเก้าจ้ะสองแปดห้าเก้าเจ็ดเก้าและแปดเก้าแนวทางของแอดใบเขียวเด้อพี่น้องเด้อ ต่อโดยแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องนอกจากซึ่งก็เป็นแนวทางชุดเต็มนอกจากรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ชุดเต็มนอกจากชุดสามโตก็คือเจ็ดศูนย์สี่ แปดศูนย์สี่ สี่ศูนย์หก สี่หนึ่งหก เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดห้าสี่ แปดสองห้าและสองห้าสามจ้ะจุดสองโตให้ไปที่ห้าเก้าเก้าห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าเด้อพี่น้องเด้อห้าเก้าเก้าห้าห้าหนึ่งและหนึ่งห้าจ้ะชุดเต็มของแอดนอหนูรู้เรื่องจ้า ไปเบิ่งต่อแนวทางชุดสุดท้ายนะจ๊ะนั่นก็คือแนวทางของแอดพิรดาเนาะจ๊ะหรือว่าแนวทางของแม่น้ำหนึ่งคนดังของเฮานั่นเองเนาะจ๊ะชุดขนมไทยเนาะจ๊ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซึ่งเพิ่นก็ฟันให้ไปที่หลักเก่าเนาะจ๊ะงวดนี้ฟันเก่าซึ่งก็ได้แก่สี่เเก้า สี่สอง เก้าสอง และสี่เก้าสองจ้ะต่อโดยแนวทางเลขธูปปู่เด้อพี่น้องเด้อซึ่งเพิ่นก็จุดแล้วพี่น้องซึ่งก็ได้ ห้าศูนย์หกนะพี่น้อง เลขธูปปู่ห้าศูนย์หกก็ระวังหกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะจ้ะกระดกหัวกระดกหางพี่น้อง ก็ไปตัดเลนเอาเด้อพี่น้องเด้อห้าศูนย์หกเนาะจ้ะตัดเลนห้าศูนย์ศูนย์ห้า หกศูนย์ศูนย์หก เก้าศูนย์ศูนย์เก้าพี่น้อง เลขธูปปู่เนาะจ้ะตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วเพิ่นก็ให้เขาโตฟันเนาะจ้ะนั่นก็คือหลักแปดงวดที่แล้วฟันแปดงวดนี้เพิ่นฟันเก้าเนาะจ้ะ ก็ไปหาจัด lottery ติดเอาไว้กันพลาดกันตกรถกันเด้อพี่น้องเด้อแอดมินรวบรวมข้อมูลมาให้เบิ่งแล้วก็เก็บไว้พินิจพิจารณากันนะจ้ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางของแอดใบเขียวเนาะจ้ะแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องเนาะจ้ะแล้วก็แนวทางของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะแคปไปเบิ่งจุดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อมักไผชอบไผก็จัดไปเด้อจ้ะแอดมินก็ให้แนะนำตามของแม่น้ำหนึ่งเนาะจ้ะพี่น้องส่วนแนวทางของแอดนอหนูรู้เรื่องก็ หาเก่าก็ตรงกับเลขธูปของ แม่น้ำหนึ่งอยู่เด้อพี่น้องแนวทางของแอดใบเขียวก็เช่นกันนะจ๊ะมีหาเก่าเช่นเดียวกันนะจ๊ะพี่น้องก็ลองไปหาซื้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อหาเพิ่นให้สุขให้ลาภ แนวทางมาทางเดียวกันเนาะจ้ะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่น่าติดตามเนาะจ้ะก็ลองไปพินิจพิจารณากันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติเด้อจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้าซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังจะถือแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอโตลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า